สวัสดีทุกท่านนะ ป้ายข้างๆผมคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ นะฮะ ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าในหมู่เกาะเสม็ดนะครับมันมีข้อห้ามอยู่นะห้ามนำยานพาหนะลงพื้นที่หาดข้างล่างเนี่ยห้ามดื่มแอลกอฮอล์ห้ามใช้เครื่องสแกนโลหะ ห้ามบินโดรนก่อนได้รับอนุญาตนะฮะห้ามกางเต็นท์พักแรมห้ามส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นห้ามทิ้งขยะอันนี้สำคัญมากห้ามก่อกองไฟนะครับ ระวังกิ่งไม้หักด้วยอันตรายเหมือนกันนะครับเชื่อฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่นะครับท่านใดฝ่าฝืนมีความผิดตามพรบอุทยานแห่งชาตินะครับปีพระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะมีอะไรเพิ่มเติมโทรไปได้นะครับ ศูนย์ สาม แปด หก ห้า สาม ศูนย์ สาม สี่ นะฮะ วันนี้เราไปริมหาดกันดีกว่าท่านผู้ชม นะครับ ผมอยู่ที่หาดแม่รำพึงจังหวัดระยอง นะฮะ เวลาผมทำงานทุกวันเหนื่อยมากเลยบอกตรง นะฮะแต่มันก็มีวิธีของผมก็คือว่า อยากลืมความทุกข์อยากคลายเครียดอยากสบายใจทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีออกไปมาทะเลนะฮะ ทะเลจะเยียวยาท่านทุกสิ่งนอกจากหมูกระทะและชาบูปิ้งย่าง อ่า เนี่ยท่านท่านผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงคลื่นทะเลเสียงลมทะเล นะฮะ ระบบ surround ของผมสุดยอดมากนะฮะ โอ้โห เสียงสุดยอด อ่ะแต่ก่อนอื่น มันมีคำถามมาเยอะผมเคยพูดไปแล้วเดี๋ยวผมจะพูดอีกรอบละกันท่านเห็นเขียวๆตรงนี้ใช่ไหม เออบางคนก็ถามว่าต้นอะไร ผมเคยบอกไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งที่เห็นข้างหน้าท่านเนี่ยถ้าเวลาท่านไปตามทะเลชายหาดที่ไหนอ่ะ ในประเทศเรานะส่วนใหญ่ท่านจะเจอไอ้ต้นนี้แหละเขาเรียกว่าผักบุ้งทะเลครับ นะฮะผักบุ้งทะเลเนี่ยเป็นไม้ล้มลุกเถาเลื้อย ลำต้นเนี่ยจะทอดไปตามยาวบนพื้นดินนะครับ เวลามักมันนะมักจะขึ้นใกล้กับทะเลเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราไปทะเลที่ไหนเราจะเห็นมันอยู่นะครับ ผิวเถาเนี่ยเรียบ สีเขียวและม่วงนะฮะใบเนี่ยจะเป็นรูปหัวใจปลายเว้าเข้าหากันอ่ะเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูเนี่ย มันจะคล้ายรูปหัวใจเห็นไหม ปลายเนี่ยจะเว้าเข้าหากันอันเนี้ยอ่ะอ่าฮะ สวยมันจะมืดมันจะคล้ายๆรูปหัวใจนั่นแหละครับตามเถาอ่ะและใบอ่ะจะมียางสีขาวอยู่นะฮะดอกจะออกเป็นช่ออยู่ตามง่ามใบนะครับ ไอช่อหนึ่งเนี่ยมันจะมีดอกอยู่ประมาณ สองถึงหก ดอกแล้วแต่นะฮะแต่จะทยอยกันบานทีละดอกเท่านั้นเพราะฉะนั้นเวลาท่านเห็นดอกมันขึ้นมาเยอะๆห้าดอกหกดอกสามดอกมันจะไม่บานพร้อมกันมันจะบานแค่ทีละหนึ่งดอกเท่านั้น อ่าอันนี้คือเป็นความรู้ไว้เลยนะครับนะ ลักษณะของดอกเนี่ยเป็นรูปปากแต่มันจะเหมือนปากแต่เลยนะยาวประมาณ สองจุดห้า นิ้วหรือสองนิ้วครึ่งนั่นแหละมีสีม่วงอมชมพูสวยมากไม่รู้มีหรือเปล่านะที่เนี่ยอ๋อมีอยู่นู่น นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างในแต่ยังไม่บาน นะฮะ นู่นสีม่วงๆแต่มันยังไม่บาน นะครับสีของมันจะเป็นม่วงๆอมชมพูนะครับนะบางทีก็ม่วงอมแดงหรือชมพูหรือม่วงก็แล้วแต่ที่ท่านจะเห็นนะครับ ผักบุ้งทะเลเนี่ยผมย้ำนะครับมีพิษ เป็นพืชที่มีพิษนะครับนะถ้าเรา เจี๊ยะเข้าไปนะครับ จะเกิดอาการเมา ถ้าท่านกินเข้าไปนะจะเมาเลยคลื่นไส้วิงเวียนศีรษะและอาจจะเดสมอลเล่มองเท่งได้นะครับเพราะฉะนั้นห้ามรับประทานมันมีพิษต่อร่างกายมนุษย์อย่างเรานะครับผักบุ้งทะเลเนี่ย มีสารที่มีฤทธิ์ต้านฮิสตามีน ยับยั้งพิษแมงกะพรุนและแมลงกัดต่อยได้ โดยเขาจะใช้ตรงส่วนไหนล่ะอ่ะผมมีคำตอบมาให้อีกเช่นกันนะครับเขาจะใช้ใบและเถาอ่ะล้างให้สะอาดแล้วไปโขลกให้ละเอียด คุณจะโขลกที่ไหนก็ได้นะครับแต่โขลกให้มันละเอียดเลยเสร็จแล้วเนี่ยคั้นเอาน้ำมาทานในบริเวณที่เกิดอาการบวมแดงนะครับพวกพิษแมงกะพรุนและแมลงสัตว์กัดต่อยได้นั่นเองและนี่ก็ถือความรู้นะฮะ นี่นี่นี่เดี๋ยวผมเด็ดให้ดูท่านผู้ชม นี่เลย ครับมันจะออกม่วงๆเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย แต่นี่ยังไม่บาน แถวนี้รู้สึกจะมีสามดอกแต่มันจะบานทีละดอก <laughs> นะผมจะไม่เด็ด ก็ปล่อยให้มันอยู่กับธรรมชาติแบบเนี้ยนะเห็นไหมเนี่ย ท่านจะม่วงๆอมชมพูท่านจะออกเป็นสีอะไรก็ได้เนี่ยเห็นไหม อันนี้มีสามดอกแต่มันจะบานทีละดอก อ่าถือว่าเป็นความรู้ไปนะวันนี้นะฮะ CHANAVEE แม่งทำทุกแนว <laughs> แนวเกษตร อ่ะ ก็ นะครับ หาแม่ลำพึงมาเที่ยวกันได้เลยนะครับคนไม่ค่อยเยอะนะครับและอีกอย่างหนึ่งสะอาดสะอาดนะฮะของกินข้างทางอะไรมีเยอะแยะท่านจะเตียงเช่าเต็นท์เช่าอะไรแล้วแต่ท่านเลยหรือท่านจะมาแบบไม่เสียเงินก็ได้และนี่ก็คืออีกหนึ่งสถานที่ดีๆที่ผมแนะนำมาปล่อยทุกข์ปล่อยโศกที่นี่ได้นะฮะ สวยๆ พอคนมันไม่ทิ้งขยะเนี่ย ธรรมชาติมันก็จะตอบแทนเราด้วยความสวยงามแบบนี้ โอ้โหท่านดูเลย สวยสวย อ่ะจบตรงนี้เลยแล้วกันนะ นะฮะยังไงที่ขาดไม่ได้เลยตรงนี้ผมต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยที่มอบกำลังใจให้ CHANAVEE ตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้ นะครับ ทุกๆกำลังใจเป็นแรงขับเคลื่อนให้สำหรับผมผมก็จะไปทั่วทิศทั่วใจนั่นแหละนะฮะ และที่ขาดไม่ได้เลยสปอนเซอร์ของผมทุกๆเจ้าถ้าผมไม่มีท่านผู้อุปถัมภ์รายการเหล่านี้ผมก็ไม่สามารถจะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมได้นะฮะอุดหนุนสปอนเซอร์ผมได้เลยทุกๆเจ้าเลยอะยิ่งอุดหนุนก็เหมือนแบบขับเคลื่อน CHANAVEE ต่อไปนะฮะอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆสปอนเซอร์ทุกเจ้าเลยนะครับ นะฮะ นั่งจบตรงนี้สบายๆนะฮะคราวหน้าจะพาไปไหนอีกติดตามกันนะครับวันนี้ CHANAVEE ขออยู่ ตรงเนี้ยเอาตรงนี้เลยแล้วดื่มด่ำความงดงามของแสงแดด คลื่นชายหาดขาวๆแบบนี้ดีกว่านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ มีหอยด้วย ที่นี่ไม่ค่อยมีปูลม อ๋อหอย เออ